สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคม คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่เป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย เราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมาก แล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาจนถึง สิบหก กันยา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่สิงห์จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณก็ยังเป็นประอยู่ในภพปัตตนิ ดาวเป็นประ รักความยุติธรรม ทำอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมา สนใจคนอื่น ดูแลคนอื่น ดูแลคนรักคู่ครองมากกว่าตัวคุณเอง ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเก่ง เปย์เก่ง ตัวคุณจรร่วมพุธเจ้าเรือนการเงินก็จะฉลาดมีไหวพริบดีหาเงินเก่ง วันที่หนึ่งมีนาดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริเข้าภพปัตตนิเล็งลักษณ์ ภาษาหมอดูก็เรียกว่าดวงแปด แล้วเสาร์อยู่สองปีครึ่ง คุณก็จะมีความทุกข์ความอึดอัดใจในเรื่องของคนรักคู่ครองหุ้นส่วน อาจจะมีการพลัดพรากจากลาเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่าคนรักคู่ครองหุ้นส่วนไปก่อหนี้ให้คุณต้องรับผิดชอบ เสาในเรือนราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวเสาร์มาจากภพอริหมายถึงปัญหาและอุปสรรค แต่ราหูไปแจ้งผลในภพสุภะคือความราบรื่น ปัญหาที่เกิดขึ้นความไม่เข้าใจจะมีหนทางปรับความเข้าใจและนำไปสู่ความ ราบรื่นนำพาสิ่งดีๆเข้ามา วันที่ สิบสอง มีนาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนพันธุเข้าภพลาภะ คนรักคู่ครองหุ้นส่วนของคุณก็หาเงินเก่งนำพาโชคลาภมาให้ เสาร์ตรีโกณถึงอังคารดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู อาจจะมีเรื่องเหน็ดเหนื่อยบ้างต้องฝ่าฟันบ้างแต่ก็มีความสำเร็จ หลังสงกรานต์ดาวพฤหัสบดีจะเข้าภพสุภะเป็นภพของความดีงามได้มาตรฐานราชาโชคส่องแสงคุ้มครองถึงลักษณ์เรื่องหนักจะเป็นเบาเรื่องเบาอาจจะไม่เกิดขึ้น บอกไว้ให้คุณระวังตัวหรือตั้งสติเพื่อรับกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเท่านั้น ชาวสิงห์ไม่ต้องวิตกจริตหรือว่าทุกข์ใจจนเกินเหตุเกินการจากการที่เสาเล็งลักษณ์นะ วันที่ สิบห้า มีนาดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเข้าภพมรณะพฤหัสบดีเจ้าบ้านเป็นเกษตร ระวังเรื่องสุขภาพความเจ็บไข้ไม่สบายบ้าง เพราะว่าถ้าคุณป่วยตอนนี้คุณจะป่วยนาน อาทิตย์และพฤหัสบดีเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อาทิตย์ทับศุกร์เจ้าเรือนการงานเป็นดาวคู่สมพลมีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานย้ายถิ่นฐานไปปักหลักสร้างฐานตั้งรกรากอยู่ต่างถิ่นแดนไกลในการเปลี่ยนแปลงนั้นคุณอาจจะมีความวิตกกังวลหรือรู้สึกผิดหวังบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณจะหวนคิดถึงอะไรเก่าๆ เช่นความรักครั้งเก่า ที่ดียิ่งกว่านั้นสิงห์บางท่านอาจจะหันเหตัวเองเข้าปฏิบัติธรรมพบความสงบสุขในจิตใจ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่หกถ้วย ดูเหมือนคุณจะหวนคิดถึงอดีต คิดถึงอะไรเก่าๆ อาจจะช่วง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เคยทำให้คุณมีความสุขยิ้มได้ หรือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจ ในด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวการงานเป็นอุดในภพมรณะ คุณจะได้ทำงานที่มีสเกลใหญ่นะ อาจจะทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือว่าทำงานในบริษัทของชาวต่างชาติเด่นมาก ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับความตายความเจ็บป่วยของคน งานที่ต้องใช้ทักษะสูงๆ ใช้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทาง เช่นแพทย์พยาบาล บริษัทยา จะดีนะ วันที่ แปด มีนามฤตยูจะเข้าพบการงานอยู่ไป เจ็ด ปี จะเป็น เจ็ด ปีที่ชาวสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานตำแหน่งหน้าที่ ไม่ว่าจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนนาย ถึงที่สุดอาจจะเปลี่ยนไปเป็นนายของตัวเอง คือทำกิจการเองเลย เมื่อคุณรู้สึกอึดอัดถูกกดดันหรือไม่มีความสุขกับงานของคุณนะที่ทำอยู่จะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ วันที่ สิบห้า มีนา ดาวศุกร์ดาวการงานของคุณเข้าภพสุภะดาวเป็นประ คุณจะทุ่มเททำงานหนัก ประสบความสำเร็จในเรื่องงานเป็นอย่างดี แต่ว่าอาจจะต้องเอางานของคนอื่นมาทำ ผลงานจะออกมาดีเป็นที่ถูกใจเจ้านายผู้ใหญ่สนับสนุน แต่เสาที่แฝงราหูถึงศุกร์การงานอาจจะทำให้คุณมีความทุกข์ความเครียด ทำงานหนักหรือว่าอึดอัดใจกับผู้ร่วมงานโดยเฉพาะที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณ เกตในภพสหัชชะเพื่อนก็มักจะมีความคิดแปลกๆทำตัวแปลกๆอยู่แล้ว บางทีคุณก็อาจจะงงๆได้เหมือนกัน ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่ห้าถ้วย คุณทุ่มเททำงานหนักแต่อย่าเครียดมากนักนะ จะส่งผลถึงสุขภาพกาย บางทีทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังหรือตั้งเป้าหมายเอาไว้บ้าง จะทำให้คุณผิดหวังได้ ทำให้ดีที่สุดอะไรจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้แล้วนะ ต้องวางเฉยบ้าง ในด้านการเงินพุธดาวการเงินอยู่ในภพปัตตนิ คู่ครองเป็นคนมีทรัพย์ทำมาหากินร่วมกับคู่ครองดี โชคดีได้รับเงินทองของมีค่าจากคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม คนที่จะทำธุรกรรมทางการเงินกู้เงินมีเครดิตดีนะ มีรายได้จากธุรกิจตัวกลางนายหน้าตัวแทนเล่นหุ้นเล่นแชร์ ในมุมกลับกันคุณก็มีโอกาสที่จะเสียเงินจากการช่วยเหลือญาติพี่น้องของครอบครัวคู่ครองได้ วันที่ สิบเอ็ด มีนาดาวพุธดาวการเงินของคุณจะเข้าภพมรณะดาวเป็นประ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก คุณจะใช้เงินเก่ง มีคนช่วยใช้เงินหมดเงินเพราะคนอื่น ได้เงินจากความตายความสิ้นสุดเงินประกันต่างๆ แต่ถ้าได้มรดกอาจจะได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าดาวเป็นประ วันที่ สิบสอง มีนาอังคารเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะเข้าภพลาภะ คุณจะสร้างตัวสร้างหลักฐานได้ประสบความสำเร็จนะ มีโชคเกี่ยวกับอสังหา ผู้ใหญ่อาจจะสนับสนุนให้คุณมีหลักทรัพย์ มีกิจการเป็นของตัวเอง ได้หลักทรัพย์เพิ่ม ได้บ้าน ได้รถ และที่ดีกว่านั้นมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่จนสามารถที่จะตั้งตัวได้ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาเกตเข้าพบการเงิน คุณก็จะได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศหรือว่าได้เงินจากงานพิเศษต่างๆวันที่ สามสิบ มีนาดาวพุธดาวการเงินเข้าภพสุภะ มีโอกาสดีในเรื่องของการเงินและการงานเข้ามานะ รายได้ในช่วงนี้จะดีทีเดียว ทำอะไรสมหวังผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงิน มีเกณฑ์ได้เงินได้ลาภผลจากทางไกล หรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกล ไพ่ยิปซีประจำการเงินได้ไพ่ Knight of Pentacles การเงินของคุณค่อนข้างคล่องตัวนะ หาเงินได้มาก แต่ว่าคุณก็ใช้เก่งเหมือนกัน การเจรจาติดต่อธุรกิจการงานมีความสำเร็จราบรื่นดี ในด้านความรัก ราหูดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพสุภะ คนรักคู่ครองของคุณก็ยังเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะมีการเดินทางบ่อยหน่อยในช่วงนี้ กลางเดือนไปแล้วคนรักคู่ครองของคุณจะหาเงินเก่งนะ นำสิ่งดีๆโชคลาภเงินทองมาให้ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา คนที่เข้ามามีฐานะดีหาเงินเก่งแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ส่วนคุณที่คบกันมานานๆแล้วก็มีโอกาสที่จะลงตัวนะไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่สิบถ้วย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการอธิษฐานเป็นไพ่ที่ดีมากๆ สมหวังความรักในเดือนนี้ของคุณอบอุ่นราบรื่นมีความสุข คนที่มีครอบครัวแล้วก็ดูแลเอาอกเอาใจใส่กันดี ความรักหวานชื่น โสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจได้พัฒนาความสัมพันธ์ คนที่คบหาดูใจกันมานานแล้วอย่างที่บอกนะ มีโอกาสที่คุณจะได้ลงตัวใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วม เดือนนี้โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าดีมากๆนะ โดยเฉพาะเรื่องเงินและก็เรื่องของความรัก นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า